สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้ก็ขอทักทายสวัสดียามเช้าทุกคน แล้วก็ยามเช้าทุกคนก็จะต้องไปทำงานไปดำเนินชีวิตในสิ่งที่เราต้องต้องปฏิบัตินะครับ ไม่ว่าจะทำงานทั่วไปหรือคนทำคลิปวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะประเทืองกินดีเพื่อสุขภาพก็จะต้องมาเติมพลังนะครับ เช้านี้มีอะไรบ้างมาดูกัน นี่เลยนะครับ เป็นอาหารปรุงสำเร็จนะ ต้มน้ำแค่สามนาทีนะแช่ไว้สามนาทีก็เติมพลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นเมนูที่ยามอยู่คนเดียวนะ ก็จะง่ายๆ แล้วก็เป็นก็เรียกว่ามีพลังงานพอประมาณอยู่ แล้วก็มื้อหนักจริงๆ ก็จะเป็นมื้อเที่ยงกับมื้อเย็น อันนี้ก็คือเป็นความปกติ เอาละคราวนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการทำหน้าที่หน้าการงานอะไรก็ตามที หรือจะทำคลิปก็ดีนะครับ วันนี้สู้ๆฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมกัน บ๊ายบาย